สวัสดีครับเพื่อนๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปวันหยุดวันนี้ผมจะพาท่านมาเที่ยวที่บ้านนาตองนะครับ ที่เห็นเนี่ยก็จะมีลำธารนะฮะ เป็นแบบธรรมชาติตามวิถีของชาวเหนือเลยนะฮะ เริ่มจากที่เราเดินทางนะครับ ก็ถนนทางไปพระธาตุช่อแฮ จังหวัดแพร่เรานี่แหละครับ สักครู่หนึ่งนี้เราก็จะผ่านหน้าพระธาตุช่อแฮนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปทางด้านหลังถนนด้านหลังของพระธาตุช่อแฮนะครับ จุดหมายของเราก็คือบ้านนาตองนะครับ ที่บ้านนาตองนะครับ เป็นแหล่งปลูกชา กาแฟ ใบเมี่ยง และที่สำคัญก็คือต้นห้อมที่จะเอามาทำหม้อห้อมในการทำห้อมสีย้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เส้นนี้นะครับ ก็จะผ่านน้ำตกเชิงทองนะครับ แล้วก็ขึ้นมาอีกนิดนึงก็ประมาณ สี่ กิโลนะฮะ มาจะมาถึงทางแยกที่จะเลี้ยวขวาลงไปบ้านนาตองนะครับ ข้างหน้าเนี่ยตรงนี้แหละครับ ที่เราจะแยกเลี้ยวขวาลงไปนะครับ สังเกตว่าที่บ้านนาตองเราเนี่ยก็จะมีมัสคอตตัวหนึ่ง ก็จะเป็นเต่าปูรูนะครับ เขาเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วเหมือนกันนะครับ เดินทางมาประมาณ แปด กิโลก็จะมาถึงหมู่บ้านนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับบรรยากาศเย็นสบายนะครับ โอ้โห หนุ่มน้อยเดินทางมาหลับมาปุ้ยเลย
ตับปูรู
โอ้ โห
ตับปูรูจะ
สวยมากโอ้โหยังง่วงอยู่เลยเนี่ย
ไปดูตับปูรูละ โอ้
อากาศเย็นมาก
นอนสวยมากเลยมาหันมาหันมา
เย็นสบาย ไหนสวัสดีครับก่อน ไหนสวัสดีครับ
เพิ่งตื่นนอน
โอ้ เพิ่งตื่นนอน โอ้ ดูดูคุณตื่นนอนนี้
เออ
โอ้ย ง่วงง่วง
นี่นะเรามีรวงข้าวอุ้ยหนาวจังเลย
อ้าว วาย อี ซี มาอยู่ที่นี่
ค่ะ
อ่า แก้วผัดไทยโบราณกลางป่า โอเค
นี่อะไรยังก็โรตีโคมแฝก
เออ โอเค โอ้โห หลังจากที่เราสั่งอาหารเสร็จแล้วเราก็มาเดินเล่นข้างหน้านะครับ ซึ่งเป็นธารน้ำ ใสแล้วก็เย็นมากนะครับ ที่สำคัญก็คือตรงนี้ก็มีปลาคาร์ฟ หลายๆตัวเลยนะครับ แล้วก็มีการให้อาหารปลาด้วยนะครับผม
ป่าเยอะแยะเลยเล่นกันเพียบเลย ไปลูกไปแม่ไม่ได้ไหน
อน
พี่เข็มดูสิ
อ่า
มีคนอันใหญ่เลย
น้องดิวสวยไหมครับที่นี่พ่อถาม
สวยครับ มีต้นกาแฟด้วย
มีต้นกาแฟด้วย
นั่นครับ
อือหือ น้องดิวประทับใจอะไรตรงที่นาตองนี้มาก
อืมมีต้น
บรร บรรยากาศเป็นไงมั่ง
บรรยากาศดีครับ
เย็นสบายไหม
มี เย็นสบาย
โอเค
มีปลาครับแต่น้ำตกน้ำใสด้วยครับ
ข้างหน้านี้คืออะไรครับ ผัดไทยใช่ไหม
ใช่ครับ เสร็จแล้วก็มีต้นกาแฟด้วยครับ
โอ้ยแล้วคุณพี่เอาผัดไทยมาส่งอีกแล้วนะฮะ
จ้า
โอเค เดี๋ยวรอคุณแม่ก่อนนะครับ รอคุณแม่ก่อนเนาะ
จะกรอบไหมอะไรน่ะ
อืม
เอาเหรอ
โรตีโคมแฝด
เอาไปสั่งไปเราจะเอาโบโรตีคอมแฟกหนึ่งชิ้นไปลูก
โอเค
ว้า ไม่ใช่น้ำตาลหนูอ่ะ กินน้ำจิ้มซอสสิลูก อะไรกลัวมีคืนลูกถึงรู้สัญญาณ
ยังไงโร ก็มีสัญญาณนะแม่ ได้มานี่
จริงๆแล้วเราตั้งใจมาดูเต่าปูรูนะครับ แต่จุดหมายที่เราจะไปดูวันนี้เขาปิดนะครับ ก็เลยได้ดูเต่าที่ร้าน
นี่เต่าครับ
ผัดไทยโบราณนะครับ ก็มีอยู่หนึ่งตัวตัวเล็กๆนะครับ ก็อย่างอย่างน้อยเราก็มีเต่าได้ดูนะครับผม วันนี้เรามา ร้านกาแฟที่บ้านนาตองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของกาแฟนาตองนะครับ กาแฟเราก็จะเป็นกาแฟของนาตองของเลยของเราเลยนะครับ ก็จะเป็นเม็ดของโรบัสต้าและอาราบิก้านะครับในในการ mix กันนะครับ แล้วพื้นที่ของนาตองตอนนี้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกาแฟของโรบัสต้านะครับ เป็นกาแฟ สายพันธุ์ที่เป็นใบใหญ่นะให้รสชาติที่เข้มข้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเม็ดกาแฟนะครับ เป็นสองสายพันธุ์นะของอาราบิก้าและโรบัสต้านะครับ น้องเขา mix ออกมานะครับ ซึ่งผมเองก็ชื่นชอบ อตัวกาแฟเอสเปรสโซ่ร้อนนะครับ ก็แก้วนี้เดี๋ยวผมชิมแน่ครับผม ก่อนจะกลับบ้านเด็กๆก็ขอมาเล่นน้ำนะครับ น้ำที่นี่เป็นน้ำใสมากนะครับ น้ำจากธรรมชาติแท้ๆเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ กดหัวใจ ให้ดาวผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ